รู้จักขั้นตอนการชุบซิงค์แบบไฟฟ้า การชุบซิงค์เป็นการช่วยป้องกันสนิม การกัดกร่อน และเพิ่มความสวยงามให้กับชิ้นงาน การชุบซิงค์เหมาะกับงานประเภทชิ้นส่วนรถยนต์ ชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ หรือชิ้นส่วนประกอบเฟอร์นิเจอร์ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการนำชิ้นงานไปใช้ ในการชุบซิงค์แบบไฟฟ้ามีขั้นตอนการทำงานดังนี้ หนึ่ง Cleaning and Degreasing การล้างทำความสะอาดพื้นผิวและคราบไขมันบนพื้นผิวชิ้นงาน ก่อนนำชิ้นงานไปชุบซิงค์จำเป็นต้องล้างทำความสะอาดคราบสกปรก หรือคราบไขมันที่ติดอยู่กับชิ้นงานออกไปให้หมดก่อน เพื่อเปิดผิวให้ชิ้นงานสามารถรับน้ำยาชุบได้ติดสนิทดี สอง Zinc Plating กระบวนการเคลือบผิวด้วยการใช้กระแสไฟฟ้า หรือเรียกว่าการชุบซิงค์เป็นการชุบเคลือบผิวชิ้นงานด้วยกระแสไฟฟ้าในน้ำยาสารละลายสังกะสี นิยมทำสองแบบแล้วแต่ลักษณะของชิ้นงาน คือ แบบแขวนเหมาะกับชิ้นงานใหญ่ และแบบกลิ้งเหมาะกับชิ้นงานที่เป็นชิ้นส่วนเล็กๆจำนวนมาก สาม Chromating การชุบโลหะด้วยโครเมียมด้วยกระบวนการทางเคมี พัฒนามาจากการชุบโครเมียมธรรมดา โดยเพิ่มความต้านทานการกัดกร่อนที่ดีขึ้น และเพิ่มเฉดสีชุบให้มีความหลากหลายมากขึ้น เรียกการชุบแบบนี้ว่าไตรวาเลนต์โครเมียมแบบโครมสาม ซี อาร์ สาม ซึ่งมีเฉดสีได้แก่ ชุบซิงค์ขาว White Zinc ชุบซิงค์ดำ Black Zinc ชุบซิงค์รุ้งหรือซิงค์เหลือง Yellow Zinc สี่ Drying เป่าให้แห้ง เมื่อทำการชุบซิงค์สีแล้ว ต้องนำชิ้นงานมาปั่นแห้งในเครื่องอบความร้อน เพื่อให้น้ำยาสะเด็ดออก จากนั้นนำมาเป่าลมแห้งอีกรอบ เพื่อให้มั่นใจว่าชิ้นงานแห้งสนิทดีแล้ว ห้า Inspection การตรวจสอบ ขั้นตอนนี้เป็นการ คิว ซี คุณภาพ ตรวจสอบชิ้นงานว่าได้มาตรฐาน สีเคลือบติดผิวเสมอกัน สวยงาม หก Packing การบรรจุ เมื่อตรวจสอบชิ้นงานว่ามีคุณภาพตรงตามมาตรฐานแล้ว เตรียมแพ็คชิ้นงานเพื่อรอส่งมอบให้แก่ลูกค้า เจ็ด Delivery การส่งมอบ เมื่อบรรจุชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว จึงนำส่งมอบให้แก่ลูกค้าเพื่อใช้งานได้ทันเวลา หากต้องการใช้บริการงานชุบ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านงานชุบซิงค์ต้องที่บริษัทรุ่งเรืองดีเพลตติ้งจำกัด ให้บริการงานชุบซิงค์โลหะ ชุบโลหะสีรุ้ง ชุบชิ้นส่วนอะไหล่ ชุบโครเมียมด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย โรงงานได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ใช้เทคโนโลยีการชุบโลหะด้วยกระแสไฟฟ้า น้ำยาชุบมีมาตรฐานสากล ใช้ระบบชุบอัตโนมัติ ทุกขั้นตอนการผลิตนั้นดำเนินงานโดยทีมงานผู้ชำนาญงานมากประสบการณ์ ใส่ใจในทุกรายละเอียด ส่งงานชุบเสร็จถึงหน่วยงาน รวดเร็ว ทันเวลา ราคาและคุณภาพงาน จัดให้ตามความต้องการของลูกค้า